สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับคอคนรัก E39 นะครับที่รอคอยออปชันนี้นะครับบอกเลยห้ามพลาดนะครับนั่นก็คือเจ้ากระจก 2 ชั้นนะครับวันนี้จัดให้แล้วนะครับอยู่ข้างผมนี่เองนะครับเจ้า Bmw นะครับ Series 5 นะครับ 523ia นะครับ E39 สุดหล่อนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับนอกจากสีดำนะครับจะถูกใจท่านผู้ชมแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าออปชั่นกระจก 2 ชั้นนะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับคันนี้ห้ามกระพริบตานะครับปี 2002 กระจก 2 ชั้น สภาพสวยแค่ไหนเรามาดูกัน ไม่รอช้านะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับโอ้โหเป็นไงครับดูชุดไฟซะก่อนนะครับไฟหน้าวงแหวนนะครับตัวไฟเป็นซีนอนสว่างไสวแยงตากันไป
แล้วสิ่งที่ผมชอบมากนะคันนี้นี่จมูกดำเข้ากับรถ
โอ้โหดำดุๆไปเลยมันดุมาก
ดุดุจริง
มาพร้อมชุดแต่ง M5 ดูหล่อเหลาเข้าไป
ยังไม่จบ
ยังไม่จบสีดำนะครับเงาฉ่ำสดสวยนะครับขับไปที่ไหนก็ดูดุดันนะฮะเสริมความหล่อให้กับรถนะครับด้วยล้อแต่งจาก AC Schneider ขอบเท่าไหร่อุ้ม ย
ขอบั
งไม่ดูอีก
18
ไม่หรอกที่บอกเงี้ยไม่ได้ดู
จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> เอาเลยครับนี่ครับเงาฉ่ำสดสวยแค่ไหนนะครับดูครับเห็นตากล้องเห็นผมเห็นอุ้มเหมือนเงาสะท้อนเลยนะครับรถหล่อเหลาเอาการมากๆเนี่ยดูเนี่ยอยู่ขับ
อยาก
BMW E39 ขับ
E39
Thailand ด้วย
โอ้ยถ้าคันนี้อยากให้ผู้ชมมาดูตัวจริงนะสีสวยมาก
เงาฉ่ำหล่อ
เงาส่ำสวยเลยอ่ะ
ดูเด่นดูเด่น หล่อจัดขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto นะครับหรูหราดูดีดูซิ่งก็ได้บอกเลยว่าครบทุกรสชาติเลยนะครับสำหรับเจ้า BMW E39 นะฮะนั่งก็ดูดีขับก็ดูดีดูเด่นเอางี้ดีกว่า
คือคันนี้ส่วนตัวผมชอบนะพอมันเป็นล้อ AC อ่ะมันดูตรงยุคแบบของเขาอ่ะมันหล่อแบบ หล่ออ่ะหล่อแบบตรงยุคเลยอ่ะ
ดู ผู้ดี
ใช่
แต่ก่อนนี่ผมบอกเลยนะคอยบอกว่า AC Schneider โอ้ยแบรนด์ธรรมดาไม่ใช่นะครับบอกเลยแบรนด์นี้แพงนะ
ใช่ เป็นแบรนด์คู่บุญ BM เลย ดีไม่ดีอ่ะเจ้าของร้านยังใช้ล้อ AC คล้ายๆอย่างเงี้ยเนอะ
โอ้ยอย่าพูดถึง อีกอย่างนะครับท่านผู้ชมครับลืมแจ้งเนี่ยต้นคลิปเลยนะครับคันนี้ปี 2002 เป็นโฉม minor change แล้วด้วย
แน่นอน
ดูเนี่ยดูไฟท้ายเป็นเส้นๆนะครับมาพร้อมตูดเป็ดแต่งนะครับท่อ Hamann นะครับ ชุดแต่งหลัง M5 นะครับ
Hamann ออกสี่เส้นนะ <laughs> แล้วดิเปิดกระโปรงหลังให้ดูว่ารีโมทยังใช้ได้กึ๊บ ไม่
โอ้โล่งๆสะอาดตานะครับคันนี้น้ำมันล้วนนะครับไม่ติดแก๊สนะฮะท่านผู้ชมครับล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส M52TU Double Valve Note นะครับนะ Double Valve Note ไง Minor Change เป็นไง
แน่นอนเพราะว่า minor change มันต้องบอกโน้ตคู่
นี่แหละยอดนิยม
ใช่
มาพร้อมกรองอากาศแต่งนะครับเป็นคาร์บอนโอ้โห
หล่อนะคือเห็นเป็นอย่างเงี้ยข้างในอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นไส้กรองเปลือยนะมันสามารถถอดมาล้างได้
อะไรนะ กรุ๊ป M อ๋อจะบอกยี่ห้อว่ากรุ๊ป M นะฮะมีคนมีพลายมากระซิบข้างๆนะครับเรียกได้ว่าถ้ากระซิบแบบนี้แปลว่าต้องหลายตังค์แหละ
<laughs> ใช่แล้วเวลากดคันเร่งทีนี้มันจะมีเสียงงดงดอ่ะเสียงแบบ
เพราะฉะนั้นนะครับเดินทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน
เฟี้ยว
เอาละครับท่านผู้ชมเราจะเริ่มดูภายในกันแล้วนะครับเริ่มที่แผงประตูเลยแล้วกันนะครับเป็นไงครับแผงประตูนะครับสีดำคมเข้มนะครับตัดด้วยลายไม้สีเข้มนะครับเงาเงานะครับไม่มีแตกไม่มีหักสมบูรณ์กันไปครับดูกระจกดีกว่าทีเด็ดของคันนี้ครับ เป็นไงครับกระจก2ชั้นนะฮะ
นี่ให้ดูว่าเป็นสองชั้นนี่
ลงแล้วก็เอาขึ้น แล้วลงอีกทีครับ ต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม สมบูรณ์นะครับ มาดูที่นั่งกันดีกว่าครับดูเบาะนะครับเป็นไงครับหนังแท้ๆนะครับแน่นๆเลยครับฟองน้ำนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับเทสระบบไฟฟ้าหน่อย
ครับเริ่มจากเดินหน้านะครับ เสร็จแล้วก็จะถอยหลัง นี่แล้วก็พนักพิง นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูหัวหมอนนี่ขึ้นได้ปกติครับ
มาดูคอนโซลต่อเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับคอนโซลนะครับเอี่ยมๆเลยครับลื่นๆนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นี่ครับวิทยุเดิมนะครับติดรถนะครับแอร์ระบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับและนี่ครับ minor change นะครับมีระบบ Tiptronic มาแล้วนะฮะ มาถึงที่นั่งคนขับกันต่อเลยครับท่านผู้ชมครับเริ่มที่แผงประตูเหมือนกันนะครับเดิมๆนะครับปุ่มสั่งการครบๆนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับลายไม้เอี่ยมๆนะฮะอ้าวอุ้ม test กระจกไฟฟ้าหน่อยกระจก2ชั้นเป็นยังไงให้ท่านผู้ชมได้ดู
นะครับเริ่มจากกดลงครับ นี่ดูนะครับว่าเป็น2ชั้นนี่เอาลงก็เอาขึ้น เดี๋ยวเอาลงโชว์กระจกข้างนะครับ นี่ ขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงครับ
มาต่อกันที่เบาะคนขับเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับหนังนะครับหนังแท้นะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับเอี่ยมๆพร้อมใช้นะฮะระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แน่นอนเทส
ครับผมเริ่มจากเดินหน้าครับ นี่เสร็จแล้วถอยหลัง นักพิง หัวหมอน คือเห็นหมอนนี้ไม่ต้องตกใจนะ คือตรงนี้มันปรับได้
ทำไม ปรับสิปรับโชว์สิ
นี่ เพื่อผู้ชมตกใจเฮ้ยทำไมหัวหมอนมันพังงกลงมาอย่างนั้น
ก็ปรับให้เขาดูไปท่านผู้ชมครับมาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นระบบ Airbag Multi Function นะครับปรับไฟฟ้านะครับเรา test ระบบ Multi Function ก่อน ใช้ได้ปกตินะครับ
เปิดให้ดังอีกสิเขาไม่ยินค้างไว้เลย
นี่ครับพวงมาลัยครับปรับไฟฟ้าครับยืดออกครับหดเข้าครับ ลงครับ ขึ้นครับ และขอแยกลงอีกทีครับ test สิ
เอาออกบิด
ระบบ Welcome Seat นะครับใช้งานปกตินะครับ
ครับ เสียบกลับเปิดกุญแจ
ครับทีนี้มาดูคอนโซลเรือนไมล์กันต่อนะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 246,053 กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกรอไมล์นะครับนี่ครับดูเรือนไมล์คอนโซลครับเงาๆเลยครับสวยๆนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีเหลืองไม่มีลอกนะครับด้านบนระบบไฟก็สมบูรณ์ครับนี่ครับไฟแต่งหน้านะครับ ทุกอย่างติดหมดครับผม เยี่ยมไปเลย ผู้ชมครับเรามาถึงที่นั่งผู้โดยสารกันแล้วนะครับเริ่มที่แผงประตูเหมือนกันนะครับ เป็นไงครับแผงประตูเดิมๆนะครับเอี่ยมๆนะครับสวยๆนะฮะลายไม้นะครับเงาๆเตะตามากๆนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีลอกนะครับเก๊ะนะครับอยู่ครบไม่หักครับผม กระจกนะครับข้างนี้นะครับผมเรียนท่านผู้ชมตรงๆเลยนะครับตอนนี้เปิดลงไม่ได้นะครับแต่ผมรับปากนะครับว่าทำให้และทำให้ฟรีด้วยคำไหนคำนั้นนะครับ มาดูฝั่งนู้นต่อเลยครับแผงประตูนะครับเดิมๆเหมือนกันนะครับเอี่ยมๆนะฮะไหนเทกระจกไฟฟ้าสิ
โอ้แค่นี้ยังขี้เกียจเอื้อมเลยเนอะ
เอาอ้วนละนี่ครับกระจกนะครับเอ้ยกระจกนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกระจก2ชั้นนะครับทั้งคันนะครับเกะนะครับอยู่ครบครับผม คันไหนรับปากก็คือคำนั้นตามนั้นเลย มาดูที่นั่งกันครับท่านผู้ชมครับเบาะนะครับฟองน้ำแน่นๆนะครับหนังไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับเอี่ยมๆนะฮะที่วางแขนอยู่ครบนะครับเรื่องความเย็นไม่ต้องพูดถึงนะครับกับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะครับนั่งสบายฉ่ำๆกันไปนะครับเดินทางสะดวกสบายต้องมีความเย็นอยู่แล้วนะฮะ ขาดไม่ได้เลยนะครับกับออปชันนี้ครับโชว์ครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานปกติครับผม
ปกติ ตากล้องจะว่าอะไรไหมอะ
ทำไม
ถ้าอยากให้ย้อนมาแผงประตูหน้านิดนึงอะเมื่อกี้ผมลืมดูให้ดูอันเนี้ยส่องมามองเห็นไหม นี่ที่วางที่เก็บเหรียญอะมันยังอยู่นะสปริงยังอยู่ใช้งานดีด้วยเมื่อกี้ลืมบอกขอโทษที นี่ไง สวยงาม
เจ้า Bmw E39 นะครับ กระจก 2 ชั้นภายนอกสีดำที่ท่านผู้ชมต้องการนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยไม่พูดไม่ได้นะครับ เพราะมันโอ้โหบอกเลยพอมานั่งนะ แอร์หนาวมากนั่งสบายสุดๆนะครับ นี่ตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะฮะ เย็นฉ่ำนั่งสบาย นี่ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ใช้งานปกตินะครับครบๆนะฮะ
เอาลงให้ดูเอาลงให้ดู ขอเล่นก่อนได้ไหมโล่งๆอยู่
เอาโอเค
อ่ะ
นึกว่าจะเอาขึ้น
kick down ก่อนนะ ต้องแซงมอไซค์นะพอมีผู้ชมชอบบอกทำไมเรากดแล้วไม่แซงมอไซค์
ต้องให้ผู้ชมมาอยู่ในกรุงเทพมาดูมอไซค์นี่ไปเร็วกว่ารถยนต์อีกนะในกรุงเทพอ่ะ
โอ้ จริง
มันเป็นเรื่องปกติจริงๆ
เออ ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ kick down นะครับผมเริ่มผลักครั้งแรกปุ๊บก็จะเป็น S เชนลง3 2แล้วก็ออก2นะครับ ปึ๊บ
เขาขอข้ามใจเย็น
ปึ๊บ ให้ไปก่อน ต่อเลย2นะครับ2ออก13 4แล้วก็ผลักเข้าไปที่เสร็จแล้วก็มาเริ่มที่ Cruise Control นะครับอันนี้ผมปิดระบบก่อนนะ เริ่มเปิดปุ๊บไฟเขียวขึ้นผมกด ตึ๊บนี่เอาเท้าออกรถวิ่งเองแล้ว แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะคือที่ไม่ค่อยพูดถึงกันอ่ะตรงไฟตรงเนี้ยสังเกตนะไอ้ไฟเล็กๆ2รูเนี้ยอันนี้คือปิดอยู่ พอผมเปิดไฟหน้าถ้าสังเกตดีๆมันจะเห็นสีส้มขึ้นตรงเนี้ย คือผมจะบอกว่าไอ้ไฟคู่เนี้ยเวลาเราขับกลางคืนอ่ะมันมีประโยชน์มากเลยนะเพราะมันจะเป็นไฟสลัวๆส่องมาที่คอนโซลตรงเนี้ย
ไม่ดูอะไร
มัน ก็คือแบบบางทีเราวางของวางแก้วหรือมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยมันเห็นชัดนะแล้วมันไม่แยงตาเรากลางคืนด้วย
ใช่
หลายคนนะครับถามผมมาทำไมน้องอุ้มหยาบคายกับท่านผู้ชมจังเลยครับเอะอะจะให้ดูเท้าอย่างเดียวเลย
เอาไปดูว่าคุณก็ใช้งานได้
<laughs> เอ้ยบอกให้เดี๋ยวนี้ใช้ไปแล้ว cruise control โถ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
<laughs> ปกติผมยังไม่เคยใช้นะครับวันนั้นสุดวิสัยจริงๆนะฮะน้องอุ้มไม่อยู่
คือที่ผมชอบโชว์ฟังก์ชัน cruise control เนี่ยเพราะผมเป็นคนขับรถส่งต่างจังหวัดตลอด
เดินทางไกล
แล้วจะบอกว่าใช่จะบอกว่าฟังก์ชันนี้มันช่วยแบบให้เราแบบผ่อนคลายอิริยาบถได้อะอย่างน้อยการปล่อยคันเร่งเท้าจากคันเร่งได้เนี่ยไอ้พูดผิดปล่อยเท้าจากคันเร่งได้สัก30
ก็ถูกกันเนี่ย
วิหรือ1 นาทีให้เราแบบเอาออกแล้วมาปิดตัวอย่างนี้ได้อะมันช่วยได้เยอะจริงนะไม่งั้นเราก็ต้องแชร์คันเร่งโยกเหยียบโยกตลอดอย่างนั้นไง
ท่านผู้ชมครับผมบอกตรงนะครับว่าที่นั่งนะครับทุกอย่างนะครับเอี่ยมสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับและนั่งนุ่มมากขนาดใส่ล้อแต่ง AC Schneider ขอบ 18 เนี่ยมันยังไม่รู้สึกเด้งมากเลยนะ
ใช่
มันยังนุ่มๆอยู่เมื่อกี้เทสเครื่องเกียร์ไปแล้วคราวนี้มาถึงช่วงล่างกันบ้างนะครับบอกเลยว่านั่งสบายนะครับบอกเลยแอร์เย็นนั่งสบายคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนจัดไปดีกว่า
แล้วคือทรงภายนอกคันนี้บอกเลยเข้างาน Car Coffee ไม่อายแน่นอน
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า BMW Series 5 E39 สุดหล่อกระจก 2 ชั้น ออปชั่นที่ท่านผู้ชมต้องการคันนี้นะครับ จัดให้เลยแล้วกันนะครับ ไม่รอช้าอยากเปิดราคาแล้วนะครับเพราะรู้ว่าท่านผู้ชมใจร้อนนะครับ ขออนุญาตเปิดราคาที่ 269,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 89,000 บาทนะครับ ถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับร้านหน้าเพจก็ได้นะฮะขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ ไปซิ่งกัน
ส่งมอบรถ
โอ้ย อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ